นี่นะครับพี่น้องพอดีอยู่ห้องว่างครับมื้อนี้บ่มีอิหยังเฮ็ด ก็เลย เบิ่ง เบิ่งพวกของขลังพวกพระพวกอิหยังก็เลยเอ้าสงสัยว่า ตะกรุด ตะกรุด ตะกรุดอย่างนี้เป็นตะกรุดสำนักใดวัดใดนะครับเด้อแต่ว่า ฮักเพิ่นฮัก กันเป็นพ่อนี่ล่ะอยู่สกลเพิ่นให้มาตอน ได้กลับมาอยู่บ้านเพิ่นบอกว่า อันนี้ลูกชายเพิ่นเคยเอาไปทะเป็นทหารอยู่ภาคใต้มา ห้าหกปีพู้นล่ะกลับมาเพิ่นก็ติด ยศ เพิ่นก็เลยเก็บเพิ่นบ่ใส่แล้วเพิ่นก็เลยเก็บไว้ บางนี้พอดีผมสิได้ กลับมาบ้านเพิ่นก็เลยเอาให้ ผู้ใดรู้บอกแหน่เด้อครับเด้อนี่ของสำนักใด ตะกรุดครับ มีสองดอก ดอกนี้ แล้วอีกดอกหนึ่งพี่ บ่รู้ว่าของสำนักใด แต่ก็ผู้มักก็ ใส่กับแฟนไปซั้นล่ะครับ นี่ครับดูจ้อๆเลย ไม่รู้ว่าของสำนักใดนะครับ